สีเหลืองแดงที่ปรากฏงามสดใส รวมดวงใจที่งดงามด้วยความมุ่งมั่น สีเหลืองแดงสื่อความหมายสายสัมพันธ์ พวกเรานั้นยึดคำขวัญอันมั่นคง คือเรียนดีกีฬาเก่งเคร่งวินัย และใส่ใจสิ่งแวดล้อมในทุกๆที่ มีความรักสมัครสมานสามัคคี สถานแห่งนี้ช่วยยึดเหนี่ยวดวงใจของเรา
โรงเรียนบ้านปูโป๊ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส จัดตั้งขึ้นโดยผู้ปกครอง และประชาชนในหมู่บ้าน โดยการนำของนายอนันต์สามะ ผู้ใหญ่บ้าน อาคารที่ใช้หลังแรก เป็นอาคารเรียนชั่วคราว สร้างขึ้นในที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน เปิดทำการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2502 โดยมีนายอนุวาท รัตรึงสุนทรี ทำหน้าที่รักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พร้อมรับเด็กก่อนเกณฑ์บังคับเข้าเรียน 1 ปี เรียกว่าชั้นเด็กเล็ก ต่อมาขยายเป็น 2 ปี และเปลี่ยนชื่อเป็นชั้นอนุบาลปีที่ 1 และชั้นอนุบาลปีที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2539 ได้รับอนุญาตให้เปิดเป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทั้งนี้มีพื้นที่ให้บริการรวม 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านปูโป๊ะ บ้านลูโบะลือซง และบ้านกูแบอีแก ปัจจุบันมีนายรอยีเตตานีเป็นผู้อำนวยการ บริหารโรงเรียนภายใต้ คำขวัญ เรียนดี กีฬาเก่ง เคร่งวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
โรงเรียนบ้านปูโป๊ะเป็นโรงเรียนหนึ่งที่กำลังพัฒนา แต่การพัฒนานั้นย่อมจะกระทบหลายสิ่งหลายอย่าง เช่นในเรื่องของงบประมาณ ซึ่งงบประมาณที่เราได้รับมานั้นไม่เพียงพอ นะครับ แต่ว่าเราก็ทำงานไปตามศักยภาพบริบทของเรา เพื่อที่จะให้โรงเรียนบ้านปูโป๊ะเจริญเติบโตไปข้างหน้า เพื่ออนาคตของเด็ก
สีประจำโรงเรียนคือ สีเหลืองแดง ซึ่งมีความหมายดังนี้ สีเหลือง หมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า สีแดง หมายถึง ความเข้มแข็ง ความรัก ความสามัคคี โรงเรียนบ้านปูโป๊ะ มีวิสัยทัศน์มุ่งจัดการศึกษา ให้นักเรียนเป็นผู้เรียนดี มีคุณธรรม จริยธรรมตามหลักศาสนา มีน้ำใจนักกีฬา อยู่ในระเบียบวินัย เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และรักษาสภาพแวดล้อมของชุมชนส่วนรวม โดยมีเป้าหมายเพื่อจัดหลักสูตรที่สนองความต้องการของท้องถิ่น โดยเฉพาะเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมที่เหมาะสม นักเรียน90%มีสุขภาพ สมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์ รวมทั้งเรียนอย่างมีความสุขและปลอดภัย ภายใต้พันธกิจในการพัฒนาการสอนที่มุ่งให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางการเรียน โรงเรียนและชุมชน ร่วมกันจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น ร่วมกันวางแผนการดำเนินงาน จัดให้มีการประเมินตามสภาพจริง โดยจัดทำแฟ้มสะสมงานของผู้บริหาร ครู และนักเรียน จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนการสอน พัฒนาทักษะ ด้านกีฬา เน้นสุขภาพ ความมีน้ำใจนักกีฬา และห่างไกลยาเสพติด โรงเรียนบ้านปูโป๊ะ มีโครงสร้างการบริหาร โดยการนำของผู้อำนวยการ แบ่งงานเป็น4ฝ่าย คือ งานบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบริหารบุคคล และงานบริหารทั่วไป ในปีการศึกษา 2552 มีจำนวนบุคลากรแยกเป็น ผู้อำนวยการ 1 คน ครูประจำการ 23 คน พนักงานราชการ 3 คน วิทยากรสอนศาสนา 5 คน และนักการภารโรง 1 คน รวมจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 33 คน มีจำนวนนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นอนุบาลปีที่ 2 จำนวน 64 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 300 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 88 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 452 คน มีอาคารเรียน 3 หลัง อาคารประกอบ 2 หลัง อาคารอเนกประสงค์ และอาคารเครื่องกรองน้ำ บ้านพักครู 2 หลัง ห้องน้ำห้องส้วม 2 หลัง และจัดให้มีห้องพิเศษต่างๆ เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องประชุม โรงอาหาร ห้องละหมาด ห้องวิชาการและแนะแนว ห้องการงาน ห้องสมุด ห้องพัสดุ ห้องพยาบาล ห้องสำนักงาน และห้องพักครู นอกจากนี้ยังจัดให้มีลานกีฬาสำหรับนักเรียนและเยาวชนในหมู่บ้าน โรงเรียนบ้านปูโป๊ะ จัดการเรียนการสอนตามโครงการอิสลามแบบเข้มข้น เปิดสอนในระบบสามัญและระบบศาสนา โดยโรงเรียนได้ประสานความร่วมมือกันหลายฝ่าย ทั้งพ่อแม่ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร และครูผู้สอน ได้ร่วมกันวางแผนในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งได้พัฒนาแหล่งเรียนรู้ คัดสรรครูผู้สอนให้ตรงตามกลุ่มสาระ หรือตามความถนัด กำหนดให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และสื่อการสอน ส่งเสริมให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียน รวมทั้งได้จัดทำโครงการต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรม กิจกรรมเด่นและผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่หลากหลายในด้านต่างๆ จนเกิดความภาคภูมิใจ คือ กิจกรรมทางด้านดนตรี กิจกรรมทางด้านกีฬา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมอื่นๆ เช่น โครงการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน โครงการแข่งขันกีฬากลุ่มบึงรามิง โครงการจัดตั้งวงดุริยางค์ โครงการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี โครงการเข้าค่ายจริยธรรม โครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการภายในโรงเรียน โครงการทัศนศึกษาสถานที่สำคัญ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการศึกษาดูงานในต่างประเทศ กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กิจกรรมจัดบอร์ดวันสำคัญ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดร่วมกับชุมชน เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน เช่น โครงการอาซูรอสัมพันธ์ งานเมาลิดประจำปี กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมพัฒนาสาธารณสถานในชุมชน
Pio, pio. Kakak pula.
ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมาย ที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ การดำเนินการตามแนวปฏิรูปการศึกษา เป็นผลทำให้นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์ในระดับหนึ่ง ซึ่งทางโรงเรียนจะมุ่งพัฒนาต่อไป
ของเรา ปูโป๊ะสกูลรวมหัวใจ